ถนนก็งามงามเนาะพี่น้อง โอ้ โถ รถแล่นอยู่ทางลุ่ม วุ่นๆ มาเห็นถนนแบบนี้แล้วคิดฮอดพี่น้อง คิดฮอดทีมงานเนาะ ทั้งบ่าวลี ทั้งครูดอย พี่น้อง ตะกี้ลืมเห็นมุมนี้ ความจริงนี่ปิดกล้องไปแล้วเด้อพี่น้อง แต่ว่ากลับมาเห็นมุมนี้แล้ว โอ้ อยากถ่ายมาฝากพี่ฝากน้อง ให้ได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เว้าก็เริ่มผิดๆ ถูกๆ แล้วพี่น้อง ตื่นเต้นโพด สบายดี สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนอีกตื่มเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ กะพอดีมื้อนี้เป็นมื้อวันหยุดของพวกเฮาเนาะ แล้วกะพากันออกมากรุงเทพฯ พี่น้อง พอดีพาทางสาวนีเพิ่นมาพบแพทย์นะ เฉพาะทางอยู่คลินิกเขตวงเวียนใหญ่นี่แหละพี่น้องเนาะ อยู่กรุงเทพฯ กะระหว่างที่พากันรอถ่าสาวนีก็พากันออกมาเลาะพี่น้องนี่ แล้วก็มาเห็น โอ้ โถพี่น้องนี่ ถนนอยู่ทางหลังจ้ะ จักกี่ชั้นเนาะเนี่ย เฉพาะสะพานที่เฮาเห็นอยู่ทางหลังเนี่ย คือมีแบบสามชั้นสี่ชั้นพี่น้อง มาเห็นมันจบมันงามแบบเจริญหูเจริญตา ก็เลยว่าอยากถ่ายอยากบันทึกเป็นภาพเป็นวิดีโอมาให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องเนาะ ผู้ที่เคยมาเห็นแล้วก็ดี ผู้ที่อยู่ทางฝั่งบ้านเฮาพุ้นยังบ่เคยเห็นก็มาฮับชมไปพร้อมๆ กันในคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ โอ้ เจ้าพี่น้อง หาก็เคยมาเห็นครั้งแรกพี่น้อง สองชั้นสามชั้นดีๆ เนาะ พุ้น อยู่ทางพุ้น อันนั้นนี่อีกชั้นหนึ่งแล้วพี่น้อง แล้วก็โตสูงๆ นั่นอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็มีนี่ อันนี้นี่อีกชั้นหนึ่ง แล้วก็อันอยู่พื้นดินนี่อีกชั้นหนึ่งพี่น้อง รวมๆ กันนี่เป็นสามชั้นสี่ชั้นพี่น้องเอ้ย แล้วก็เขตนี้ก็บ่แม่นธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ มีตึกมีหยัง โอ้โห บักใหญ่บักสูงนี่ โอ้ สุดยอดเนาะ กะเขตนี้ก็บ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิพาบรรดาพ่อแม่พี่น้องลองย่างเลาะเบิ่งชมไปนำกันเนาะ เนาะ โอ้ ได้มาเห็นแล้วก็อดบ่ได้พี่น้อง อยากถ่ายอยากบันทึกเป็นวิดีโอเนาะ มาฝากมาต้อนบรรดาพ่อแม่พี่น้อง โอ้ เห็นแล้วก็สุดสายหูสายตา งามพี่น้อง เจริญหูเจริญตาขนาดเขตนี่นะ แล้วก็นี่ อีกอันหนึ่งที่ว่าอยากนำเสนอ อยากถ่ายให้กับบรรดาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมก็คือ <laughs> รถไฟ โอ้ ลืมเห็น โอ้ พี่น้องเห็นน้อยเดียวนะ พอดีมื้อนี้ก็
ซี้บอกแต่หัวรถ
โอ้โห พอดีมื้อนี้ก็พามาทำทางน้องชายกับน้องสาวเนาะ ที่มาเฮ็ดงานเหมือนกัน
สบายดี
หยุดงานพร้อมกัน มื้อนี้ก็เลยพากันมา
มาเยี่ยมมาเยี่ยม
<laughs> นี่พี่น้อง บ่าวดำมาเห็นตัวนี้แล้วนะ นี่เป็นคันไดเลื่อนที่อยู่กลางถนนเลยพี่น้อง เบิ่งเขาเจ้า คือบอกก่อนเลยเนาะพี่น้องเนาะ คันไดเลื่อนที่ตั้งอยู่กลางถนนแบบนี้นะ บ่าวดำบ่เคยเห็นจักเทื่อ หาก็เคยมาเห็นนี่แหละ เดี๋ยวจักหน่อยเฮาสิลองไปขึ้นเนาะ อันนี้นี่เป็นทางขึ้นสถานีรถไฟฟ้าวงเวียนใหญ่ บ่แน่ใจว่าแม่นหรือบ่แม่นเนาะ ถ้าหากเว้าผิดเว้าพลาดแนวใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะพี่น้อง พอดีเห็นเขาเจ้าเขียนอยู่หั่นเด้ BTS แล้วก็วงเวียนใหญ่พี่น้อง มีคันไดเลื่อนขึ้นไป โอ้ คักเด้ เดี๋ยวพามาเลียบเบิ่งก่อน <laughs> ว่าเพิ่นเฮ็ดแนวใดพี่น้อง อยากเห็น โอ้ สุดยอด ทางนี้มันก็บ่ได้มีมันหยังเด้พี่น้องเนาะ มันก็เป็นเรียบๆ ซื่อๆ แต่ว่าทางเทิงมันคือว่าเลื่อนขึ้นไปได้นะ โอ้โห สุดยอด สุดยอด เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งทางเทิงพี่น้อง ไปบ่ <laughs> ไปบ่ ไปพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิลองขึ้นคันไดนี่เบิ่ง ครั้งแรกในชีวิตที่ว่าสิได้ขี่คันไดเลื่อนอยู่รถไฟฟ้านะพี่น้อง โอ้โห สุดยอด โอ้แต่ว่าคันไดเลื่อนตัวนี้นี่เพิ่นเฮ็ดแบบ ขึ้นง่ายเด้อพี่น้อง โอ้ โธ่ ขึ้นมาอยู่พี่เราแบบเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะพี่น้อง สุดยอด เห็นไหม อยู่พี่นี่เห็นหมดเลยพี่น้อง จอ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  เบิ่งนี่ก็มีว่ะ โอ้ทางลง แต่ว่าเบื้องนี่นี่เป็นขั้นไดธรรมดาพี่น้อง อ๋อ เคยเห็นทางในแล้วบ่
บ่
ไปเบิ่งบ่
ไปดิ
<laughs> อยากเห็นพี่น้องผู้ใดก็ผู้บ่เคยเห็น สถานีรถไฟฟ้า BTS วงเวียนใหญ่ โอ้ชอบ ชอบพี่น้อง ขึ้นมาเทิงพี่เราคือว่าสว่างหูสว่างตาแถววะเห็นไหม จอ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  อ๋อ ถนนก็ความงามเนอะพี่น้อง จอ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  รถแล่นอยู่ทั้งลุมวุ่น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  มาเห็นถนนแบบนี้เราคิดฮอดพี่น้อง คิดฮอดทีมงานนะทั้งบ่าวลีทั้งครูดอย ตอนนั้นพากันไปเห็นถนน อยู่ ทางจังหวัดเชียงรายเนาะทางทีมงานของเราแหละทางบ่าวลีทางครูดอยทางครูคิวเนาะ เดี๋ยวจังหน่อยครูคิวที่ว่าบ่มีชื่อเพิ่นนี่สิเครียดจ้ะ เห็นถนนอยู่พุ่นก็ว่าป้าคักแท้คักว่าแล้วพี่น้องแต่ว่า พอได้มาเห็นถนนหนทางอยู่พี่อีกโอ้โธ่ เป็นอีกแบบหนึ่งพี่น้องคนละเรื่องกันเลย นี่ ป้า โธ่ บ่จักกี่ชั้นอยู่รวมอยู่นี่เบิดพี่น้อง โธ่ เบิ่งไว้พี่น้อง อยู่ลุมพุ่นนี่มีชั้นหนึ่งขึ้นมานี่อีกอันหนึ่งแล้วก็อันนี้นี่จักแม่นแม่นหยังบ่ฮู้คือกัน แล้วก็มีชั้นเทิงนี่อีกอันหนึ่ง โอ้โห โอ้ โอ้ ตัวนี้น่าจะเป็นแบบจำลองของมัน โอ้น่าจะแม่นพี่น้อง ตัวนี้นี่คิดว่าน่าจะเป็นแบบจำลองของสถานี รถไฟ โอ้นี่แม่นแท้ โอ้ โอ้โต เหมือนได้เห็นสถานีรถไฟจากมุมสูงเลยพี่น้อง ปุ๊บปุ๊บโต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  คักหลาย โอ้คักได้พี่น้องนี่ สถานีรถไฟฟ้านะ เห็นหยังเห็นหยัง พอดีน้องชายเพิ่นว่าอยากเฮ็ดคลิปคือกันนะพี่น้องเนาะก็เลยนี่ละ พากันมาเลาะถ่ายคลิปถ่ายนั่นเดียว สิเฮ็ดเป็น EP พิเศษเนาะพี่น้องเนาะแบบ พาน้องเพิ่นมาแนะนำอยู่ในช่องเฮานี่แหละก็ถามชื่อเสียงเรียงนามแล้วก็ อาจสิมีช่องทางเนาะการติดต่อกับทางน้องเพิ่นให้เนาะ เดี๋ยวรอถ่ายน้องมันเบิ่งตามนี้ก่อนแล้วก็พอเฮาขึ้นไปทางเทิงพร้อมๆกันนะพี่น้องเนาะนี่ก็ เข้ามาทางในแล้วพี่น้อง โอ้ น่าจะเข้าไปบ่ได้แล้วติ บ่ฮู้ว่าเพิ่นให้เข้าบ่เนาะพี่น้องเนาะ น่าจะสุดแต่ซ้ำนี่แหละล่ะเบิ่งทรงนี่ หมดละไปบ่ได้ละ ต่อไปก็เป็นบอลซื้อปีกละ โอ้เขาเฮ็ดก็คักขนาดเนาะ คือที่พวกเฮามามื้อนี้นี่ ยังบ่ทันได้ตั้งใจมาขี่รถไฟฟ้าเด้อพี่น้อง อ๋อโธ่ ตึกนะ สุดยอด อ๋อเป็นว่า กะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะพามาเล่นพามาเบิ่งสถานี รถไฟฟ้าคือแบบบริเวณนี้นี่โอ้โหสุดยอดพี่น้องครั้งแรกในชีวิตที่ว่าได้มาเห็นสถานีรถไฟฟ้า BTS เนาะอยู่ทางฝั่งไทยตอนนี้เป็นสถานีวงเวียนใหญ่แล้วก็มาเห็นคันไดเลื่อนอยู่แคมทางน่ะมันแปลกหูแปลกตาพี่น้องบ่เคยเห็น หาก็ได้มาเห็น มื้อนี้ล่ะก็เลยเก็บเป็น ภาพเป็นวิดีโอเนาะมาฝากมาตอนบรรดาให้พี่น้องผู้ที่ว่า มีโอกาสได้มาเห็นกับหูกับตาก็ดีเนาะ ผู้ที่ว่ายังบ่ทันมีโอกาสได้มาเห็นกับหูกับตาก็เบิ่งคลิปของบ่าวดำแล้วก็น่าจะได้เห็นไปพร้อมๆกันแล้วพี่น้องเนาะ ก็ประมาณนี้ สำหรับ EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้ว ไว้พบกันใหม่ใน EP ต่อไป สบายดี บ๊ายบาย โอ้ พี่น้อง ตะกี้ลืมเห็นมุมนี้ ความจริงนี่ปิดกล้องไปแล้วเด้อพี่น้อง แต่ว่ากลับมาเห็นมุมนี้แล้ว โอ้ อยากถ่ายมาฝากพี่ฝากน้อง ให้ได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เว้าก็เริ่มผิดๆถูกๆแล้วพี่น้อง ตื่นเต้นโพด โอ้ สุดยอดอีหลีพี่น้อง ก็คือแบบ มันมีหนทางไประหว่างกลางเนี่ยนะ แล้วก็ทั้งสองข้างทางคือเต็มแต่ตึกแต่นั่น โอ้ เบิ่งไปแล้วก็เป็นตาสะออนนะพี่น้องเนาะ สำหรับบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่เกิดอยู่ในเมือง ใหญ่อยู่ในเมือง เนาะ ก็อาจสิบ่ตื่นเต้น บ่รู้สึกตื่นเต้น บ่รู้สึกอันนั้นพอปานใดเนาะ แต่ว่าสำหรับพวกเฮาที่ว่ามาจากบ้านนอกบ้านนา มาจากทุ่งไร่ทุ่งนา เคยอยู่แต่กับโตงัวโตควายแล้ว มาเห็นแบบนี้นะ มันคือว่าแบบตื่นเต้น แล้วก็มีความสุขแนวใดบอกบ่ถูกเนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะเฮาเป็นเด็กบ้านนอก เข้าในเมืองก็ประมาณนี้แหละเนาะ โอ้ย ขอบคุณสถานีรถไฟฟ้านะ BTS ใหญ่โต